สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ฟังเสียงประเทศไทยนะคะ สัปดาห์นี้แฟงชวนแอวเหนือเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาฟังเสียงดูการออกแบบและการใช้ประโยชน์ป่าชุมชน จากบทเรียน สี่ ปีนะคะ ของพรบป่าชุมชนฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เราพามาอยู่กันที่อำเภอเวียงแหง ที่นี่มีเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ที่หลากหลาย และมีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตป่าและภูเขาสูงอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ ป่าอนุรักษ์และเขตพื้นที่ชายแดนค่ะ ชุมชนจึงพยายามจัดการดูแลป่า พร้อมๆกับการสร้างเศรษฐกิจ ด้วยการเชื่อมต้นทุนไปสู่การท่องเที่ยวป่าชุมชน แต่ทั้งหมดนี้เป็นการลองผิดลองถูกภายใต้ข้อมูลที่พวกเขามีอยู่ค่ะ และนี่เป็นโจทย์สำคัญที่เราจะชวนคุยในมิติของกฎหมายนะคะ ว่าวันนี้กฎหมายเปิดช่องให้ชุมชนทำแผนการใช้ประโยชน์จากป่ามากน้อยแค่ไหน และยังมีข้อจำกัดอะไรที่ต้องทลายกันต่อค่ะ
คำว่าป่าชุมชนนะเจ้าเนาะเฮาในเจ้าบ้านก็ยังคิดว่าเป็นป่าที่เฮากันไว้ เอาป้ายไปติดเนี่ย
ช่วงที่ เห็ดออกก็เจ้าบ้านก็จะไปซ่อเห็ดกันเนี่ยนะเจ้า
เขาจะพัฒนาต่อป่าชุมชนเพื่อเป็นการท่องเที่ยว
โครงสร้างในเรื่องของกรรมการเองเนี่ยเพราะฉะนั้นกรรมการเนี่ยก็คือกรรม
กรรมและ
และเนี่ยการโดย
ที่อยากเห็นชัดเจนก็คือว่าแผนที่มันดีๆอะค่ะ ไม่ใช่แผนที่แบบถูกตีกรอบไว้ให้มันเป็น ลักษณะแผนเหมือนกันทุกหมู่บ้าน
คำว่าป่าคำว่าคนคำว่าการจัดการเนี่ยเรามองให้ออก
เราอยู่กันที่พระธาตุนายางอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่นี่เป็นโบราณสถานสำคัญของพื้นที่และยังเป็นทางขึ้นไปสู่ป่าชุมชนบ้านป่าไผ่หนึ่งในพื้นที่ป่าชุมชนที่ได้รับการปกป้องจากไฟป่ามายาวนานนะคะและตอนนี้กำลังพัฒนาไปสู่ป่าเพื่อการบริการด้านการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ นอกจากคนเวียงแหงที่นี่ยังมีการดูแลและใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนอย่างหลากหลายเลยค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นถึงสถานการณ์ปัจจุบันของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับป่าชุมชนและต้นทุนของเวียงแหงในการจะสามารถออกแบบอนาคตการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนที่เหมาะสมกับพื้นที่ภายใต้ระเบียบของกฎหมายป่าชุมชนทีมงานจำลองภาพในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้ามาสามฉากทัศน์เป็นสารตั้งต้นให้เราคุยกันวันนี้ค่ะ
ภาพอนาคตป่าชุมชนในอีกแค่ปีข้างหน้า จะเป็นแบบไหน ภาพที่หนึ่ง ป่าชุมชนแบบเดิม ชุมชนมีการจัดการป่าชุมชนผ่านกติกาของพื้นที่ มีการทำแผนที่และแบ่งสัดส่วนการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ตามภูมิปัญญาดั้งเดิม เป็นที่อยู่อาศัยที่ทำกิน ป่าใช้สอย ป่าอนุรักษ์และป่าจิตวิญญาณ สามารถเข้าไปเก็บของป่า และมีกองทุนจากทรัพยากร แต่ทำได้เฉพาะชุมชนที่มีความเข้มแข็ง และยังมีจำนวนน้อย คนส่วนหนึ่งยังเข้าไม่ถึงข้อมูล และยังไม่เข้าใจกฎหมาย เลยตกขบวน ส่วนคนที่พอเข้าใจบ้าง พยายามทำตามแผนของชุมชนที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ยังขาดงบประมาณสนับสนุน การสร้างสาธารณูปโภคทำได้จำกัด และการจัดการจัดเก็บงบประมาณรายได้ยังไม่มีระเบียบกฎหมายรองรับ ทำให้การพัฒนาการใช้ประโยชน์จากป่าแบบยั่งยืน ชะลอตัว คนรุ่นใหม่ยังไม่เห็นโอกาสในการสร้างงานจากป่า จึงออกไปเรียนทำงานนอกชุมชน ประชากรในพื้นที่ชุมชนมีแนวโน้มลดลง ภาพที่สอง ป่าชุมชนแบบลองผิดลองถูก ชุมชนที่มีความเข้มแข็ง พยายามใช้กลไกตามกฎหมาย เป็นเครื่องมือในการจัดการชุมชน ขยับร่วมกับคณะกรรมการป่าชุมชนจังหวัด เชื่อมโยงป่าชุมชนกับต้นทุนเดิม ทำแผนเรื่องการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนในมิติต่างๆ ผ่านการลองผิดลองถูก แต่ยังขาดงบประมาณและบุคลากร ทำให้มีโมเดลในการใช้ประโยชน์จากป่าหลากหลาย แต่อาจไม่ต่อเนื่อง หรือใช้เวลาค่อนข้างนานในการหาโมเดลที่เหมาะสมกับการใช้พื้นที่ แต่พื้นที่ที่ไปได้จะสามารถสร้างงานใหม่ๆ เกิดผู้ประกอบการท้องถิ่น เช่น ธุรกิจที่พักโฮมสเตย์ ฟาร์มสเตย์ การวิจัยพัฒนาเศรษฐกิจจากป่า สมุนไพร คาร์บอนเครดิต เกิดเป็นกองทุนในการพัฒนาชุมชน และการสร้างสาธารณูปโภค ยังทำไม่ได้จากเงื่อนไขของกฎหมาย แต่มีเครือข่ายป่าชุมชนเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่มีความเข้มแข็ง ภาพที่สาม ป่าชุมชนแบบการจัดการร่วม เกิดการใช้ป่าชุมชนที่หลากหลายตามบริบทของพื้นที่ โดยการออกแบบร่วมระหว่างชุมชน รัฐ และรัฐท้องถิ่น จากการปรับปรุงกฎหมาย ให้มีระเบียบชัดเจน และขยายนิยามป่าชุมชนครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ชุมชนดูแล และมีการกระจายอำนาจไปสู่คณะกรรมการป่าชุมชนระดับจังหวัด และท้องถิ่น ชุมชนและท้องถิ่นสามารถจัดเก็บรายได้จากการใช้ประโยชน์จากป่า มีกองทุนในการใช้ดูแลพื้นที่ป่า และพัฒนาพื้นที่ภายใต้แผนการใช้ประโยชน์ที่ออกแบบร่วม เกิดรูปแบบทางเศรษฐกิจที่ชุมชนเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นป่าชุมชนเชิงเศรษฐกิจ ป่าชุมชนแบบวิถีดั้งเดิม ป่าชุมชนคาร์บอนเครดิต ป่าชุมชนเพื่อการท่องเที่ยว การสร้างสาธารณูปโภคทำได้ตามความเหมาะสม โดยการสนับสนุนจากภาครัฐและหน่วยงานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง มีการพัฒนาคนของหน่วยงานท้องถิ่นให้มีความเชี่ยวชาญในการทำแผน ศึกษาการใช้ประโยชน์จากป่าในมิติต่างๆ เกิดเป็นนักวิชาการป่าไม้ชุมชน นักวิชาการป่าไม้ระดับตำบล ไปเสริมให้ชุมชนในพื้นที่ป่ามีความเข้มแข็งมากขึ้น คนรุ่นใหม่กลับมาในชุมชนเพราะเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ ขยายเป็นเครือข่ายป่าชุมชนในระดับต่างๆ กระจายทั่วประเทศที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล ความรู้อย่างสม่ำเสมอ และมีระบบฐานข้อมูลกลาง ทำให้เห็นศักยภาพของป่าชุมชนในการลดภาวะโลกร้อน
และนี่คือผลโหวตฉากทัศน์ในรอบแรก นอกจากนี้ทางรายการได้เรียบเรียงข้อมูลสถานการณ์ทางสังคม พัฒนาการของกฎหมายป่าชุมชน รวมไปถึงต้นทุนของพื้นที่มาให้รับชมเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจค่ะ
ไทยมีพื้นที่ราว สามร้อยยี่สิบสามจุดห้า ล้านไร่ เป็นพื้นที่ป่า หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ล้านไร่ หรือร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด ภายใต้พื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ พื้นที่ป่าอนุรักษ์ และพื้นที่ต้นน้ำ ซึ่งมีปัญหาซ้อนทับกับชุมชน สองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชุมชน ที่ผ่านมามีความพยายามในการขับเคลื่อน เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอด เพื่อให้เกิดการยอมรับสิทธิชุมชน ในพื้นที่ป่า หนึ่งในนั้นคือการเสนอร่างกฎหมายป่าชุมชนฉบับแรก ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนผ่านมา ยี่สิบแปด ปี มีการผ่านและบังคับใช้พรบป่าชุมชน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้ให้พื้นที่ทำการสำรวจแนวเขต จัดทำแผนที่ และการใช้ประโยชน์จากที่ดินในเขตป่าต่างๆ ตามบริบทของพื้นที่ เช่นการท่องเที่ยว ป่าสมุนไพร ป่าเศรษฐกิจ ป่าคาร์บอนเครดิต หรือป่าแบบวิถีดั้งเดิม ภายใต้การพัฒนาชุมชน และสร้างรายได้ควบคู่กัน ใน ห้า ด้าน คือด้านการอนุรักษ์ การฟื้นฟู การพัฒนา การควบคุมดูแล และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีคณะกรรมการป่าชุมชนระดับจังหวัด เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชน จากข้อมูลกรมป่าไม้ ระบุว่ามีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ชุมชน ในพื้นที่ราว หกจุดสองแปด ล้านไร่ อยู่ในภาคเหนือ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ชุมชน และในจังหวัดเชียงใหม่ สี่ร้อยสี่สิบแปด ป่าชุมชน ในพื้นที่ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน สำหรับเมืองแหงหรือเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอำเภอเล็กๆ กลางผืนป่าและภูเขาสูง ที่มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ร้อยละ เก้าสิบสอง ของพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติ มีป่าชุมชน หก แห่ง คือป่าชุมชนบ้านเวียงแหง ป่าชุมชนบ้านป่าไผ่ ป่าชุมชนบ้านก้องลม ป่าชุมชนบ้านห้วยหก ป่าชุมชนบ้านแม่หาด ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ตามพรบป่าชุมชน ส สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ลงทะเบียนเป็นป่าชุมชนในพื้นที่ หกพันสามร้อยเก้าสิบห้า ไร่ ด้วยเวียงแหงมีต้นทุนทางประวัติศาสตร์เคยเป็นเมืองหน้าด่านตามเส้นทางการเดินทัพและการค้าระหว่างล้านนากับเมืองอังวะ ทั้งของพระเจ้าบุเรงนองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเส้นทางยุทธศาสตร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ติดชายแดนเมียนมายาวกว่า สามสิบ กิโลเมตร เป็นพื้นที่ซึ่งอยู่รวมกันหลากหลายชาติพันธุ์ทั้งคนเมืองไทยใหญ่ไทยลื้อลีซอกะเหรี่ยงมูเซอร์ปะโอปะหล่องและจีนฮ่อ หนึ่งในแผนการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนคือการพัฒนาเป็นป่ากับการท่องเที่ยว หากมองโอกาสจากต้นทุนของพื้นที่และกฎหมายใหม่พบว่าพรบป่าชุมชนมีนโยบายสนับสนุนและสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วยการจัดทำแผนและสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างรัฐและชุมชนรวมถึงสนับสนุนบุคลากรหรือประสานความร่วมมือกับท้องถิ่น เวียงแหงมีทิวทัศน์และสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวบ้านลาวู และอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ คนรุ่นใหม่กลับไปเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตรและการท่องเที่ยวในชุมชนมากขึ้น แน่นอนว่ายังมีข้อจำกัดหลายอย่างที่ต้องก้าวข้ามไม่ว่าจะเป็นตัวพรบที่ยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทำให้สิทธิ์ในการดูแลพื้นที่บางส่วนนั้นหายไป และขาดบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ หรือความเข้าใจของชุมชน จำนวนเจ้าหน้าที่ยังจำกัดรวมถึงขาดระเบียบที่รองรับการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นในการดูแลจัดการป่าชุมชน ยังขาดการพัฒนาพื้นที่ป่าชุมชนให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสีเขียวอย่างจริงจัง การจัดการป่าชุมชนยังไม่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวและการคมนาคมขนส่งที่ยังไม่ค่อยสะดวก ชวนคิดกันต่อว่าภายใต้พรบป่าชุมชน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต้นทุนที่มีอยู่ในชุมชนแต่ละแห่งในเขตป่าจะใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ในการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนได้อย่างไร
เพื่อให้เราได้รับรู้ถึงรายละเอียดของสถานการณ์พื้นที่เชื่อมโยงกับต้นทุนและพรบป่าชุมชนในการดูแลจัดการป่าให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของพื้นที่มากขึ้นเราชวนตัวแทนชุมชนและคณะกรรมการป่าชุมชนจังหวัดเชียงใหม่มาเติมข้อมูลให้กับคนในวงและคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ป่าชุมชนบ้านป่าไผ่นะเจ้า ก็ยังอยู่ในช่วงของการ ลองผิดลองถูกคำว่าป่าชุมชนนะเจ้าเนาะเฮาในเจ้าบ้านก็ยังคิดว่าเป็นป่าที่เฮากันไว้เอาป้ายไปติดเหีย นี่นะเจ้าอันนี้เนอะป่าชุมชนอีแต่อันนะเจ้าเนาะตั้งแต่มีกฎหมายเปิ้นฮื้อโอกาสเนาะว่าป่าชุมชนจะทำอะไรอย่างได้พ่องพอเฮาไปขึ้นทะเบียนมาเริ่มจากการในเรื่องของการจัดการไฟก่อนแต่ก่อนนี้ป่าเจ้านี่จะมีประมาณแปดร้อยกว่าไร่มันมีปัญหาเกิดขึ้นว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะเสาะหากินกันไปเรื่อยๆไผจะไปทางใดก็ไป จะมาเซาะอะไรอย่างเซาะมาเซาะมาได้เผาด้วยแล้วมันก็เกิดปัญหาในเรื่องของไฟเกิดขึ้น เฮาก็เลยฮ้อง พ่อหลวงทั้งสองบ้านที่ติดมาแบ่งเขตลักแบ่งคนเดียวไม่ได้บอกป่าไม้นะจะมาอู้กันคนเดียวสมมุติว่าป่าไม้มีนี่เนาะเจ้าล้อมหัวลวดหนามไว้เลยเจ้าแบ่งให้มันหันว่า
อ่า
อ่าเขตตึกนี้จากแปดร้อยกว่าไร่เขาก็เหลืออยู่สี่ร้อยเก้าสิบห้าไร่
อ่า
เจ้าจากนั้นมาก็เลยเริ่ม ทำเส้นทางลาดตระเวนก็ได้คำแนะนำว่าแม่ยังมาทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยวโดยสภาพคนชาวบ้านเฮาเกิดมากับปะป่าแล้ว อันท่องเที่ยวจะมาพออะหยังไอ้เนาะ
<laughs> จะมาดูไอ้หยังนี่นะอ่า
เจ้าเฮามามีความแปลกสำหรับเฮาเนาะแต่นี้เฮาก็เลยมาอู้กับชาวบ้านว่า เฮาจะเนี่ยใดก็นี่ก็เลยชวนชาวบ้านว่า ปีหนึ่งเนี่ยทุกครัวเรือนจะช่วยกัน ดูแลป่านี้โดยการบำรุงครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาท นะเจ้า
อืมก็คือมีกติการ่วม
แม่นเจ้านั้นเขาก็เริ่มจะสร้างฐานในการแอวนะเจ้าเนาะการท่องเที่ยวว่า
อืม
ถ้าไปแล้วเขาจะอู้อะไรอย่างให้เปิ้นฟังอีนะเจ้ากรรมการของเราจากนักล่าก็มาเป็นนักเล่าเล่าเรื่องสัตว์เรื่องต้นไม้นะเนาะคนชาวบ้านเขาจะมีความเชื่อว่า ต้องไฟไหม้เห็ดถึงจะออกอีเนาะ อันมันแต่ก็เพื่อที่เจ้าจะลองว่า โซนี่ลองเผาพอละโซนี่บ่เผาอันไหนมันจะออกเห็ด อันบ่เผานี่ออกแน่นอนอยู่แล้ว อันเผานี่มันดินมันก็แห้งก็ตายมันบ่ค่อยออกเจ้า
อ่า อันเราก็เปิดท่องเที่ยวหาเฮ็ดได้ก่อนน่ะ
ได้เจ้าอ่าถ้ามาหาเห็ดแล้วก็ไปแกงตัวและนอนพักตัวเนี่ยคนละหกร้อยบาทต้องเอาเอาเต็นท์มาคนเดียวเจ้า
หกร้อยบาท นะฮื้อนอนเต็นท์ฮื้อนอนบ้านตัวเอง
มาให้นอนบ้านเจ้า
<laughs> ได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่ที่เชียงดาวบ้านเฮาหัวทุ่งเนี่ย อ่าการใช้ประโยชน์ของเราใช้ประโยชน์จะได้พ่องเนี่ยครับแล้วก็การดูแลชุมชนของเขามีการจัดการอย่างไรพ่องเนี่ยครับ
การร่วมตัว ดูแลตัวแล้วก็การลดตัวก็คือการสร้างรายได้จากเศษวัสดุเหลือใช้ที่เราเรามีอยู่ในพื้นที่อะค่ะ
อืมอืมทีนี้ทำการท่องเที่ยวเห็นทางหัวทุ่งเนี่ยก็มีการทำเหมือนเชื่อมโยงกับที่อื่นๆตัวน้อยในละแวกฮั่นอันนี้เขาไปจวนเขาจะได้ครับ ตรงนั้นมีเขามีป่าชุมชนไปเฮาก็
จริงๆแล้วพื้นที่ป่าชุมชนของเชียงดาวมีมีนะคะแต่ว่าที่มันจะทำให้เป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นการยอมรับของทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ มันก็ต้องทำให้พื้นที่เราเกิดการอนุรักษ์การดูแล ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทำให้เป็นพื้นที่รูปธรรมก่อนนะคะในการยอมรับของของเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วหัวทุ่งเองมีซีกหนึ่งที่เป็นของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเจ้าหน้าที่บ่มายุ่งเลย เพราะว่าอย่างพอไฟป่าเอ้ยไอ้อย่างเอ้ยเนี่ยเจ้าบ้านดูแลเจ้าหน้าที่เปิ้นก็อ๋อเปิ้นก็ เจ้าบ้านเปิ้นให้การดูแลการใจใส่ก็ให้เปิ้นใจประโยชน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวไปอะค่ะเป็นการร่วมมือกันจังกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยว่าจะเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเปิ้นก็มีกำลังพลที่น้อยอยู่ละแต่ถ้าชาวบ้านดูแลเองมันก็เป็นผลดีกับเจ้าหน้าที่เปิ้นตัวแล้วเราก็สามารถเก็บเกี่ยวตรงนั้นได้
อ่า ช่วงแรกจัดการจะได้ครับ เพื่อที่จะเป็นโมเดลแลกเปลี่ยนกันได้พ่องในชุมชนครับ
แรกๆเองเนี่ยเราก็เป็นเป็นพื้นที่ป่าชุมชนเนี่ยค่ะแต่ว่าการบริหารจัดการของบ้านหัวทุ่งเองเนี่ยเป็นการบริหารจัดการที่มีระบบระเบียบเป็นที่ยอมรับเหมือนเป็นพื้นที่ดูงานพอเข้ามาดูงานวันวันเดียวเนี่ย มันบ่พอก็เลยเพิ่มอยากจะนอนแหมอย่าค่ะอยากจะนอนแหมเป็นเป็นสองวันได้ก่อเฮาก็ ไปขอพี่เลี้ยงตาง ซี พี ที เข้ามาช่วยออกแบบเนี่ยค่ะออกแบบ
เอาบ้านใครพ่องเป็นที่นอนได้เนาะ
ใช่ เป็นโฮมสเตย์บ้านไผ่พ่องมันสามารถออกแบบรูป ในในเปิ้นฮ้องว่าฐานของการเรียนรู้ได้เนี่ยค่ะก็เพิ่มรายได้ให้กับคนเฒ่าคนแก่ในเรื่องของกำลังคนเอาคนหมู่เนี้ยค่ะมาเป็นกรรมการก็อย่างที่บอกกรรมการเองโครงสร้างในเรื่องของกรรมการเองเนี่ย
อ่า
มันมีสองคำด้วยกันมีคำว่ากรรมกับคำว่าการเนาะกรรมนี่ก็เจ้าหมู่ตั้งหลายนะมาฮับกรรมด้วยกัน
อ่า รับกรรมด้วยกัน อ่า
แล้วก็จัดการกรรมเนี่ยคือมันเป็นอะไรอย่างก็ได้ที่มันเป็นมีมีกรรมแล้วก็มีการเพราะฉะนั้นกรรมการเนี่ยก็คือกรรม
อ่า รับกรรมและเนี้ยการตัว
ลักษณะการตัว
อ่า
มันก็ก็ก็จะก็จะเกิดขึ้นในเรื่องของ อ่าการบริหารจัดการเรื่องคนเรื่องเงินเรื่องงานตามมา
อ่า
ในอดีตเนี่ยจะเห็นได้ว่า ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าป่าเนี่ยมันไม่ใช่ของชุมชนมันของผู้ว่าของนายอำเภอของป่าไม้
อ่ายุคหนึ่งนะ
เขาจะไม่มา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 มีส่วนร่วมเลยถึงปีหกหนึ่งก็เกิดพรบป่าชุมชนเนี่ยคำว่าป่าคำว่าคนคำว่าการจัดการเนี่ยเรามองให้ออกเพราะคำว่าป่าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า สภาพป่าที่เวียงแหง กับเชียงดาวกับแม่ออนไม่เหมือนกัน ที่เวียงแหงเนี่ยผมมองว่า คนที่ จะต้องจัดการเรื่องป่าชุมชนแต่ละที่ต้องเข้าใจ ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ก่อนมีอยู่ก่อน
เข้าใจต้นทุน
ต้นทุนก่อนอันไหนที่อยู่ในป่าธรรมดามีน้ำตกมีโขดหิน ก็โอเคเข้าแผนป่าชุมชนแต่ถ้าเข้าไปในเขตอุทยานหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคนที่เขียนแผนต้องเก่งที่พอเขียนแผนร่วมร่วมกับอุทยาน
ครับ
นะครับสร้างรายได้ขึ้นมาบวกลบคูณหารนะว่าชุมชนได้อะไร นะอุทยานเก็บค่าธรรมเนียมยังไงเราต้องมองถึงชาติพันธุ์มนุษย์ที่อยู่ในป่าด้วย ที่นี่เราจะเห็นได้ว่าเรามีทั้งไทยใหญ่มีทั้งอะไรเยอะแยะนะมีทั้งลีซูมีทั้งละหูทั้งอะไรนะ
แต่ละชาติชาติพันธุ์ก็ใช้ประโยชน์จากป่าไม่เหมือนกันอีก
มีเยอะ ใช่ งั้นอันนี้เราพยายามดึงคนในป่าชุมชนให้มีหลากหลายทางชาติพันธุ์ด้วยทีนี้พอมาถึง ทรัพยากรคือ ป่าชุมชนมาถึงคนที่จัดการนะครับ หลังจากนั้นมาระเบียบข้อกฎหมายเรากำหนดไว้ก่อนว่าเมืองไทยเราต้องมีป่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่เนี่ยนะต้องมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้เรารู้สึกจะมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นป่าที่เราพยายามสร้างความสีเขียวขึ้นมางั้นป่าชุมชนเราจะไปอย่าไปมองถึงป่าที่เอามาจากป่าธรรมชาตินะ
ครับ
เราต้องเอาที่หัวไร่ปลายนาแล้วก็ที่วัดที่เนี่ยนะที่เราอยู่นี่โรงเรียนอะไรเนี่ยในที่สาธารณะเนี่ยสร้างขึ้นมาให้ได้
ครับ
โดยใช้พรบป่าชุมชนที่ไม่ได้อยู่ในเขตป่า
อืม
ทีนี้พอมาจุดที่สี่เรื่องการอนุญาตและการใช้ประโยชน์ จะเห็นได้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยพอเรามีคณะกรรมการป่าชุมชนระดับพื้นที่แล้ว เราก็ตั้งกติกาของเราขึ้นมา
อืม
ใครมากางเต็นท์ห้าร้อยมาเข้านี่ห้าสิบบาท
แบบนี้ท้องถิ่นก็สามารถที่จะช่วยโดยการออกเทศบัญญัติขึ้นมาซ้อนขึ้นมาได้
ถูกต้องอนาคตข้างหน้าเทศบัญญัติก็ออกมา
อืม
ก็มีรายได้มาเข้าท้องถิ่น
ครับ
ก็จะได้มีมีเงินมาบริหารป่าชุมชน พาดพิงไปถึงคอทชนิดหนึ่ง
ครับ
คอทชเนี่ยโอ้โห พอเราออกระเบียบตัวนี้มานะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่มีงบ แต่พอเราบอกว่าทางอบตเทศบาลเขาต้องการมาช่วยในการรังวัดแบ่งแปลงสตงบอกว่า
ไม่ได้
ผิดระเบียบ
อืม
กฎหมายทำไม่ได้งานเลยช้า
ไม่ใช่หน้าที่ แต่เป็นภารกิจแต่ไม่ใช่หน้าที่
ไม่ใช่หน้าที่ นะฮะ ไม่ไม่มีงบประมาณคือข้อจำกัดที่จะทำให้พัฒนามันไม่ก้าวหน้า
ครับ
งั้นป่าชุมชนนะ ทางเบื้องต้นคณะกรรมการเบื้องต้นคิดว่าตรงไหนที่ราชการนะน่าจะออกให้เราช่วยเรานะก็ทำเรื่องมาได้ประชุมในคณะจังหวัด
ฟังด้วยหัวใจที่เปิดรับ ส่งเสียง และแลกเปลี่ยนด้วยข้อมูลที่รอบด้าน ตอนนี้ผู้ร่วมวงเสวนาน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเงื่อนไขและโอกาสของแต่ละฉากทัศน์แล้วนะคะ เรามาดูผลการเลือกและการมองอนาคตการจัดการป่าชุมชนเพื่อการท่องเที่ยว ภายใต้พรบป่าชุมชน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เรากลับไปฟังเสียงและการตัดสินใจโหวตเลือกของคนในวงกันต่อ
ของเวียงแหงเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นว่าหกป่าชุมชนที่ตั้ง โดยอาศัยอำนาจอธิบดีตามมาตรา เก้าสิบเก้า
อืม
นะฮะที่ว่าตั้งเสร็จแล้วก็จะพอมีพรบป่าชุมชนบังคับใช้ก็เป็นป่าชุมชน ตามพรบปีหกสองโดยอัตโนมัติเป็นโอกาสของพี่น้องป่าชุมชนที่ดูแลรักษาป่าชุมชนซึ่ง ง่ายขึ้นกระชับขึ้น เราจะทำอะไรเราก็เสนอคณะกรรมการป่าชุมชนประจำจังหวัดเพื่อพิจารณาแต่ก็ต้องอิงนะครับว่าเราต้อง นึกถึงหลักการว่าป่าชุมชนก็คือป่า แต่การใช้ประโยชน์เนี่ยในป่าชุมชนก็คือ ในเชิงอนุรักษ์
ครับผมในส่วนอุทยานเองก็ ต้องต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ พิเศษ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะมีการคุ้มครอง ใช้กฎหมายค่อนข้างเข้มข้นหน่อยนึง ในในการบริหารจัดการอาจจะต้องเป็นเรื่องของกลุ่ม กลุ่มคนให้มากขึ้นมีการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนซึ่งทางอุทยานเองก็มีแนวทาง ที่ทางกฎหมายได้ผ่อนคลายขึ้นมากขึ้น มากกว่ากฎหมายเดิมพรบอุทยานสองห้าศูนย์สี่ที่มีแต่ข้อห้ามอย่างเดียวเลย
ที่สำคัญที่อยากจะเสนอตอนนี้ก็คือว่าเรื่องระบบฐานข้อมูลนะคะ ข้อมูลระหว่างพื้นที่ป่าชุมชน ข้อมูลระหว่างพื้นที่ป่า สงวนกับป่าอนุรักษ์บ่เข้าใจตรงกันกับแนวเขตพื้นที่ ที่อยากเห็นชัดเจนก็คือว่าแผนที่มันดีๆอะค่ะ ไม่ใช่แผนที่แบบถูกตีกรอบไว้ให้มันเป็น ลักษณะแผนเหมือนกันทุกหมู่บ้าน แต่เป็นแผนที่มาจากฐานต้นทุนที่พี่น้องแต่ละพื้นที่ตามสภาพป่าที่จัดการระบบการจัดการของพี่น้องเนี่ยไม่เหมือนกัน
ผมมีอยู่สิบเจ็ดไร่โดยประมาณครับ อันนี้ทำเรื่องยื่นไปประมาณปีกว่าละ ไม่แน่ใจว่าเราจะทับซ้อนกับเขตอุทยานหรือเปล่า ต้องต้องขอขอบคุณครับวันนี้อาจจะมีการช่วยผลักดันให้มันเกิดเป็นป่าชุมชนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแผนที่จะให้ชุมชนเข้าไปใช้งาน
ป่าชุมชนของบ้านหกก็มีอยู่พื้นที่หนึ่ง มาวันนี้ก็เพื่อจะเอาไปปรับปรุง เพื่อจะมาฟัง ว่ามันจะดำเนินการจะใด
อยากฟังความเห็นของทางฝ่ายที่ถือกฎหมายอยู่แล้วก็ อยากฟังพี่น้องชาวบ้านว่าเราจะมาหาจุดร่วมในการที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรครับ
บ้านมหาธาตุก็จะเป็นป่าเต็งรังค่อนข้างแห้งแล้งนะครับ ก็เก็บเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ผักกูดตามฤดูกาลครับผมแล้วก็ มาจำหน่ายในพอดีเราทำตลาดชุมชนด้วยก็ถือว่าครบวงจรพอสมควรครับผม
จะเป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านนะเจ้าจะช่วยกันดูแลป่าชุมชนของเราเจ้ามีการพัฒนาแล้วว่าต่อไปจะจะแปลงป่า ป่าท่องเที่ยวตัวนี้นะเจ้า
คุณผู้ชมคะเสียงของคนเวียงแหงในวันนี้สะท้อนถึงความพยายามในการร่วมกันออกแบบการใช้ประโยชน์จากป่า ภายใต้กฎหมายใหม่ที่ไม่เน้นการตัดเสื้อโหลนะคะ แต่เปิดโอกาสให้ชุมชนได้ออกแบบการใช้ประโยชน์ป่า ภายใต้ต้นทุนของตัวเองค่ะ ชุมชนอื่นๆ ก็คงต้องออกแบบภายใต้บริบทของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ และนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาเป็นบทเรียนในการปรับแก้กฎหมายในอนาคตค่ะ ที่สำคัญจะเป็นการแก้ปัญหาคนอยู่กับป่า และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาให้ยั่งยืนมากขึ้นด้วยค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านมีส่วนร่วมกับรายการของเราได้ด้วยการเข้าไปโหวตเลือกฉากทัศน์ต่อเรื่องนี้ในเว็บไซต์ the citizen dot plus หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ ส่วนท่านไหนอยากมีประเด็นเสนอเข้ามาติดตามและเสนอกันได้ผ่าน Facebook The North องศาเหนือค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาฟังเสียงประเทศไทยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ